สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอวิเคราะห์คู่นี้นะ อยากวิเคราะห์ไปอ่านคอมเมนต์มาแล้วอยากวิเคราะห์อยากพูด
อ่า
คันปากยิกๆอยากพูด ผมไม่ได้ไปนั่งบนในตู้กับข้าวบ้านใคร
อ้าวไม่อ่า
มาวิเคราะห์นะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากฟังผมวิเคราะห์ก็ขอขอบคุณ
ใช่
ใครไม่อยากฟังแต่เสือกเข้ามาฟังเนี่ยแล้วมาคอมเมนต์
ขอ
กวนต่อด้วย ก็ไม่เป็นไรขอบคุณ
ขอบคุณ <laughs>
นะครับ ก็อยากวิเคราะห์คู่ของ เพชรน้ำโขงมงคลเพชรกับแก่นพิทักษ์โหน่งบาง
ใช่
ทรายนะครับ ก็คู่นี้เราไม่ได้วิเคราะห์ก่อนเกม เพราะว่าทั้งสองคนไม่ได้อยู่ในวงโคจรที่เราจะวิเคราะห์เพราะว่า
ใช่ ใช่เราไม่ได้ดู
เราไม่ได้สนใจ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าฝีมือยังไม่ถึงขั้นที่
อ่า
เราจะกล้ามาวิเคราะห์
ใช่ใช่เราไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง
เพราะว่าเราไม่รู้ ว่า จริง ๆ เป็นยังไงอะไรเงี้ยเราไม่กล้าวิเคราะห์ไม่ใช่ว่าน้องเขาไม่เก่งหรือว่าอะไรนะคือ
ใช่ใช่
พวกเราจะวิเคราะห์เฉพาะคู่ที่เรารู้จริงๆใช่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราวิเคราะห์ไม่ได้จริงๆเพราะว่าวิเคราะห์ไปมันอาจจะผิดพลาดได้ใช่ไหมครับ
มัน ฟอร์มแน่ชัดยังไม่มี ใช่ ใช่โดนด่าอีก
ครับโดนด่าอีกแต่ว่าคู่นี้เห็นแฟนฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยก็ตามที่เป็นแฟนของเพชรน้ำโขงนะครับทำไมเพชรน้ำโขงออกอาวุธชัดเจนทำไมถึงแพ้แก่นศักดิ์ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยนะ
ตัวแย้งกัน อ๋อดูอยู่คู่นี้
คื อผมมองเนี่ยยกหนึ่งเนี่ย แก่นพิทักษ์เนี่ยผมมองว่าชนะนะเพราะว่าเก๋ากว่าออกอาวุธชัดเจนคุมเกมได้
ชนะครับชนะใช่ อ่าอันนี้ใช่แน่นอน
ยกสองมาเป็นเพชรน้ำโขง
แพ้เลยแพ้แน่นอน
ทำได้ดีเพชรน้ำโขงเนี่ยชนะ
ใช่ครับ
เพราะเพชรน้ำโขงเนี่ยออกอาวุธได้ดีเดินแล้วออกอาวุธได้เพชรน้ำโขงเป็นมวยที่เดินแล้วออกอาวุธได้ดี
ใช่ครับ
ถอยปุ๊บจบ นะถอยปุ๊บจบเลย
เหมือนใช่ครับ
คือเพชรน้ำโขงเนี่ยเป็นมวยที่เดินแล้วออกอาวุธแล้ว
ดีดีดีใช่
ทำได้ ชัดเจน
ใช่
ลูกแข็งแรงมีใช้ได้ แต่ยกหนึ่งเนี่ยเจอเหลี่ยมของแก่นพิทักษ์ไปเยอะไปหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
ก็อย่างว่านักมวยไทย
เครื่องยังไม่ร้อนหรือเปล่า
ใช่เหลี่ยมนักมวยไทยไม่ต้องพูดถึง
ใช่ต้นต้นด้วย
ต่างชาติใช่ต่างชาติยากมากโดยเฉพาะฝั่งลาวเนี่ยไม่ได้ดูถูกเพราะว่าเพชรน้ำโขงเนี่ยซ้อมอยู่ที่ฝั่งลาว
ใช่ อ่า
คู่ปั้มคู่ซ้อมเนี่ยบอกได้เลยว่าน้อยมาก ดังนั้นมาเจอแก่นพิทักษ์เนี่ยที่มีคู่ปั้มเป็นคนไทยเหลี่ยมๆจัดๆเนี่ยเยอะแยะ
ใช่ครับ
ดังนั้นยกหนึ่งเนี่ยเหลี่ยมโดนพิทักษ์เยอะมากถึงแม้ว่าวันเขาจะไม่สนใจลูกเหลี่ยมนะแต่
ใช่ แต่มันเลื่อม
มันทำแล้วมันดูสวยงาม
ใช่มันทำให้เห็น
ออกอาวุธแล้วมันเห็นชัดเจนออกอาวุธเสร็จปุ๊บหักล้มอีกอะไรเงี้ยมันก็ยกหนึ่งต้องเป็นแก่นพิทักษ์ชนะ
มันทำให้เห็นใช่ ใช่ครับ ใช่
ยกสองเพชรน้ำโขงแน่นอนออกอาวุธได้ชัดเจนเดินทำได้จ่าแจ้ง
ถูกต้อง
แต่ขึ้นเตะขานะต้องบอกด้วยยกสองเนี่ยเตะขาแก่นพิทักษ์นี่โอ้โหมีอาการ
ยกที่สาม ใช่ใช่
จะไปอยู่แล้วแล้วว่าน็อกแน่
แต่ไม่ได้
แตกแน่300,000 350,000 บาทครับคิดว่าออกแน่นอน แต่เพชรน้ำโขงมันไม่เดินบี้ต่อ
ทนได้ ไม่ต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องครับ
แต่ว่า ความเก่าของแก่นพิทักษ์ก็พยายามเก็บอาการใช้ตีนที่เจ็บใช่เปลี่ยนการเตะอะไรเงี้ย
อ่าเปลี่ยนการ์ด อ่า ใช่
ก็รอดไปในยกที่สองนะครับ
ใช่ครับ
พอขึ้นมายก
ที่สาม
ที่สาม ก็ต้องบอกว่ากลายเป็นแก่นพิทักษ์เดินทำแล้ว
เห็นชัดเจนเลยครับชัดเจน
โอเคเพชรน้ำโขงอาจจะมีจังหวะเตะสวนถอยหลังแล้วเตะเข้า
เตะเตะอย่างเดียวใช่เตะใช่
แต่น้ำหนักมันไม่ได้อะ
ใช่
ถึงคุณจะเตะได้แต่น้ำหนักมันไม่ได้
เตะแล้ว
แล้วคุณ
การทรงตัว balance
ใช่เตะเสร็จแล้วปุ๊บคุณก็วิ่งถ้าไม่มีเวทีเนี่ย โทษทีนะผมคิดว่าเพชรน้ำโขงอะถอยลง
ถึงลาวแล้วครับ
ฝั่งลาวไปแล้ว
ใช่ครับ
กับอะไรกับเวียงจันทร์ไปแล้วกับสปป.ไปแล้วถ้าไม่มีเวทีนะคือเชื่อว่า
สปป <laughs> อันนี้วิเคราะห์ตามเกมนี้
เพชรน้ำโขงเนี่ยกลับฝั่งโขงไปแล้วเพราะมันวิ่งเลยมันไม่ได้แบบถอยแบบมีชั้นเชิงแบบชิงกิตที่แบบออกชิงกิตออกซ้ายอัปเปอร์
ใช่ อ่า
1 2 ถอยดึงหัวต่อยศอกกลับกระโดดเข่าไม่มีแบบนั้นนะฮะคือเพชรน้ำโขงถอยเปี้ยงเดียวแล้วก็พอเขาจะจับปุ๊บวิ่งเลยวิ่งวิ่งคือ
ต้อง การถอยต้องไปดูพระจันทร์ฉาย
ใช่ถอยออกอาวุธต้องให้ชัดเจน
ถอย ถอยแล้ววน
ใช่ออกซ้ายออกขวาแล้วออกอาวุธ
ถูกต้องครับ
ปุ้ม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 ออกซ้ายออกขวาอย่างเงี้ยได้อันนี้คุณถอยออกได้ทีนึง
อ่าใช่ครับ เห็นมุมไหนก็จะวิ่งไปมุมนั้น
ใช่แล้ว แก่นพิทักษ์เนี่ยก็พยายามตะปบ
ขวางหน้าลูกขวางหน้า
พยายามตะปบพยายามจะทำพยายามจะดึงเกมมึงมาสู้กับกูพยายามเดินแต่
ใช่ครับใช่
เพชรน้ำโขงเนี่ยมันวิ่งอ่ะต้องบอกว่าวิ่งหนีเลยถ้าไม่มีเวทีเนี่ยมันไปนะพูดอีกที
ใช่ ถึง
ถึงสปป.ลาวแล้วผมไม่ได้ดูถูกเพชรน้ำโขงนะคือผมมองว่าเพชรน้ำโขงเนี่ย
<laughs> เกมมันน่าจะจบตั้งแต่ยกสองถ้าคุณออกมายกสามมาเดินเตะ
ใช่เกม ใช่ ใช่ถ้าเพชรน้ำโขงเนี่ย ยกสามออกมาเดินจี้บี้เตะขาเดินปั้มแทงเข่าเตะขาใช้ลูกแข็งแรงความขยันออกอาวุธ
อ่า เตะให้เขาช้าลงอ่ะ
ใช่ เตะขาต่อยหมัดคีบแทงแบบแรกเลยผมเชื่อว่าโบนัสแตก
ใช่
ยังไงโบนัสแตกแน่นอน
ใช่
ถ้าโบนัสไม่แตกยังไงเพชรน้ำโขงก็ต้องชนะ
ใช่
ถ้าเพชรน้ำโขงไม่ถอยแต่คุณดันขึ้นเกมยกสองมาแล้วคุณถอยอะ
ถูกต้อง อ่า
แน่นอนวันเขาไม่ชอบมวยถอย
ถูกต้องครับ
นะครับคุณเดินแล้วคุณทำได้ดันมาเปลี่ยนเกมยกสามถอย
แล้วคุณมาถอยยกสามอ่ะชิงดำอาจจะชิงดำเพราะ
ใช่ คือยกสามมันชิงดำไง
หนึ่งสองหนึ่งคุณแพ้สองคุณชนะใช่
ใช่ยกสามนี่คือยกชิงดำคุณดันมาถอยเตะเพื่อจะเอาคะแนน
ใช่ แล้วคุณถอยถอยไม่มีเขาถ้าเป็นคนไทยก็คือถอยไม่มีเชิง
ใช่ถอยไม่มีชั้นเชิงเพราะว่า
ถอยไม่มีอาวุธ
ใช่ถอยแบบ
ใช่
เหมือนวิ่งอ่ะต้องยอมรับเหมือนวิ่งเลย
ถูกต้องครับถอยหนีหนีตาย
เหมือนวิ่งหนีตายเลยไม่กล้าบวกไม่กล้าแลกอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่ากรรมการตัดสินถูกแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่าไปเถียงกันเลยก็ต้องยอมรับว่ามวยถอยเนี่ยยังไงก็แพ้
<laughs> ถูกต้องแล้วครับใช่ แพ้ครับ
แล้วที่สำคัญถอยแบบเหมือนวิ่งด้วย
แล้วก็ชิงดำด้วยไม่ใช่ว่าคุณชนะขาดแล้วใช่
เป็นยกชิงดำด้วยใช่แล้วคุณก็ไม่ได้ชนะยกหนึ่งยกสองไม่ได้ชนะขาดคุณชนะยกสอง
อ่าใช่ ไม่ได้ว่าสอนมวยแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมแต่ยกหนึ่งคุณแพ้อะไรเงี้ย
แพ้
ยกสามชิงดำคุณมาถอยคุณก็ต้องแพ้ใช่ใช่
คุณมาถอยแล้วคุณเสียการโดนขวางหน้าหัวมุดดินโดน
ใช่ครับก็มีแฟนคลับทางฝั่งโขงนะฮะให้ผมวิเคราะห์เกี่ยวกับเพชรน้ำโขงนะก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าเพชรน้ำโขงเนี่ยเป็นเด็กที่มีวินัย
ใช่
หน้าตาใช้ได้
อ่า
หุ่นดีสูงยาวใช้ได้ร่างกายดีมีความฟิต
อ่าร่างกายดี
คำพูดคำจาอ่อนน้อมถ่อมตนอันนี้เราไม่รู้ได้ยินจากมิสเตอร์ป๋องเขาว่ามาอย่างนั้นเราไม่เคยคุยกับเขาแต่ประมาณนี้ก็บอกว่า
อ่า อ่า
คือเราดูน้องคนนี้ก็ใช้ได้ อะไรทุกอย่างใช้ได้เลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น้องเขาจะไม่เติบโตแน่นอนนะครับแฟนฝั่งลาวฟังนะ เพชรน้ำโขงจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปชิงแชมป์จะไม่มีโอกาสไต่ ranking ขึ้นไประดับสูงกว่านี้ได้ถ้าเขายังซ้อมอยู่ที่ฝั่งลาวเพราะว่าหนึ่งเราเห็นการปล้ำในละ
อ่า อ่าใช่ใช่
ไม่มีความแข็งแกร่งไม่มีเลยใช่
หันหลังพูดตรงๆเลย
หลักเหลี่ยมความแข็งแกร่งร่างกายไม่มีเลยถ้าเทียบกับฝรั่งที่มาซ้อมในเมืองไทย
โอ้
แข็งแกร่งอันนี้พอนักมวยไทยจะสอดแขนจะดึงเนี่ยฝรั่งไปหมดละ
ยากยากมาก ตั้งเลย
ใช่ นักมวยไทยดึงฝรั่งไม่ลงเลยแต่เพชรน้ำโขงเนี่ยอ่อนปวกเปียก
ใช่ครับ ใช่
เหมือนงูเหลือมเจอกับเชือก
น่าชักกล้วย <laughs> แพ้ทางกัน
ถูกต้องนะฮะ ถ้าเพชรน้ำโขงต้องการ up level ของตัวเองเนี่ย ผมว่า
ต้องเปิด
ต้องเปิดใจ ข้ามฝั่งโขงมาเรียนมวยไทยกับ
มาเก็บตัวเลย
ค่ายอย่างพีเคแสนมวยไทยก็ได้นะ
ใช่
นักมวยเยอะด้วย
อ่า
คู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะ
หลายหลาย
คือถ้ามาแบบนี้รับประกันว่า
คุณได้หลายวิชาเลย
เพชรน้ำโขงเนี่ยเติบโตแน่นอนนะสำหรับแฟนลาวแฟนชาวลาวนะคือถ้าเพชรน้ำโขงมาเรียนที่เมืองไทยเนี่ยก็จะได้ชกกับคู่ซ้อมที่เก่งๆ
น่าจับตามองตัวนะครับ ถูกต้องครับ
ได้โค้ชที่ดีนะได้คู่ซ้อมเยอะ
ได้เจอของจริงได้เจอมวยระดับวันจริง
ได้เจอของจริง ใช่เชื่อว่าน้องเขาก็จะพัฒนาฝีมือตัวเองแล้วก็ up level ขึ้นไปได้แต่ถ้าน้องยังฝืนตัวเองซ้อมอยู่ที่ฝั่งโขงต่อไป
ๆใช่ คือ
ก็จะเป็นได้แค่เพชรน้ำโขง
เพชรน้ำโขงคือถ้าไปซ้อมฝั่งลาวคือเขาเก่งแล้วอะ
ใช่ไหม ใช่
ถ้าเขาไปซ้อมกับมวยที่อยู่ลาวคือเขาเก่งแล้วอะ
ก็ไม่มีใครเก่งเท่าเขาอะ
เขาก็เหมือนไปถ่ายทอดวิชาให้คนอื่น
ใช่ ไม่มีใครมาแบบ
ใช่ครับ
จะช่วยเขาพัฒนาตัวเองได้ไม่มีใครจะช่วยเขา up level ของตัวเขาได้นะสำหรับเพชรน้ำโขงถ้าเข้ามาที่เมืองไทย
ใช่ครับถูกต้องเราต้องคิดในแง่นี้ใช่ครับ เขาต้องไปเจอมวยเก่งแบบที่เก่งกว่าเขาเขาถึงจะได้วิชา
ใช่ ครับก็อย่างที่อาจารย์หนุ่มเรียนไปก็คือเพชรน้ำโขงถ้าน้องต้องการพบความสำเร็จในการเป็นนักมวย ชาวลาวที่ยิ่งใหญ่ ต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ หาคู่ซ้อมหาค่ายในประเทศไทยที่มีคู่ซ้อมเยอะๆนะครับ
อ่า
ที่มีฝรั่งมีคนไทยผสมผสานกันไปเนี่ย
อ่าให้รู้แบบ speed เขาเป็นยังไงยกหนึ่งยกสองยกสาม
มันจะทำให้น้องรู้เลยว่าระดับของน้องที่แท้จริงอ่ะ อยู่ระดับไหน
ใช่ครับ
เราต้องเรียนตรงๆเลยนะที่เพชรน้ำโขงมีรายการขึ้นมาในวันบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะเพชรน้ำโขงโคตรเก่งไม่ใช่นะ
อ่า
คือเพชรน้ำโขงเนี่ยมองคือเป็นมวยธรรมดา
มวย
พื้นๆฝีมืออ่ะพื้นๆเลยต้องบอกอย่างนั้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าเพชรน้ำโขงอ่ะเป็นตัวแทนของชาวลาว
พื้นพื้นเลยพื้นพื้นเลย อ่า
คือถ้าเพชรน้ำโขงใช่เป็นตัวแทนของคนประเทศลาว
หนึ่งประเทศเลย อืม
คือถ้าให้มีรายการก็จะได้แฟนคลับ FC ฝั่งลาวมาเชียร์
ใช่
ใช่แต่ถ้าเรามองจากสายตามวยจริงๆคือเพชรน้ำโขงเนี่ยยังเป็นมวยธรรมดายังเกรดแต่ธรรมดาเลยโอกาสแบบจริงๆถ้าเขาประกบมวยไทยตัวแข็งๆใส่เนี่ยเพชรน้ำโขงก็จะแพ้
ถูกต้อง ใช่ใช่ ยากหน่อย ใช่
แล้วความเป็นฮีโร่ของชาวลาวเนี่ยก็จะหมดไป
ก็จะใช่ครับ
ดังนั้นการประกบคู่มวยเนี่ยเขาก็มองว่าเพชรน้ำโขงมีโอกาสชนะ เพื่อที่จะผลักดันให้เพชรน้ำโขงเนี่ยเป็นแรงผลักดันและเป็นฮีโร่ของน้องๆนักมวยชาวลาวเพื่อจะได้ก้าวมาต่อยที่วัน
ถูกต้อง
แล้ว FC ฝั่งลาวก็จะมากขึ้นนะครับ
ใช่
แต่ทีนี้ในมุมมองเราไม่ได้อวยน้องเลยคือน้องต้องย้ายค่ายมาฝึกที่ประเทศไทยนะครับ
ถูกต้องต้องยอมรับความจริง
ต้องยอมรับความจริงถ้าน้องอยากจะ up level ของตัวเองให้เป็นนักมวยอาชีพระดับโลกระดับ
ใช่
ONE ของจริงอ่ะน้องต้องย้ายค่ายมาฝึกที่ไทยเท่านั้นนะครับถ้าน้องยังอยู่ที่ลาวน้องก็จะหลอกตัวเองไม่น้องไม่ได้หลอกตัวเองหรอก
อยากเป็นซูเปอร์สตาร์
แฟนคลับของน้องอ่ะก็จะหลอกน้องว่าน้องนี่คือสุดยอดนักมวยลาว
มันคือความจริง ใช่ ถ้าเขาซ้อมอยู่ลาวเขาคือซุปเปอร์สตาร์จริงๆเพราะหนึ่งมวยลาวไม่ได้มาอยู่ใน ONE
ใช่ มันคือตอนนี้น้องเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่ลาวอยู่แล้ว ไม่มี ใช่ใช่ไม่มีใน ONE เยอะ
ที่ซ้อมกับเขาคือพูดตรงๆคือสู้เขาไม่ได้
เดี๋ยวมันมีเมืองลาวอยู่คนหนึ่ง นักมวยชื่อเมืองลาวอ่ะ
แต่ไม่ได้
แต่นั่นอ่ะไปละคืออายุเยอะแก่แล้ว
ใช่ครับแก่แล้วเคยไปต่อยแม็กด้วยกัน
ใช่ไหม ก็อย่างที่เรียนไปนะสำหรับเพชรน้ำโขงคือถ้าน้องอยาก up level ตัวเองน้องต้องมาอยู่ที่ประเทศไทย
ต้องมาเจอของจริงแบบ ที่เขาแบบโอ้โหแม่งเขี้ยวจัดจังเลยหนึ่งสองสาม
ใช่ไหมครับ
ยกหนึ่งเขาต่อยทำไมต่อยอย่างนี้ยกสองทำไมเขาต่อยอย่างนี้ยกสามเขาต่อยอย่างนี้
ใช่ก็ต้องประมาณนั้นนะครับก็เราวิเคราะห์ตามความเป็นจริงตามรูปเกมเราไม่ได้ดูถูกนะเพชรน้ำโขงว่าเขาไม่เก่งนะครับเขาเก่งแต่ระดับของเขาเก่งระดับแค่นี้ยังไม่ได้อยู่ระดับนี้นะ
ใช่ ถ้าอยากเขา
ถ้าคุณต้องการอัพมาอยู่ระดับนี้คุณต้องมาซ้อมที่ประเทศไทยเท่านั้นเพราะคุณจะได้เจอทั้งนักมวยไทยและนักมวยชาวต่างชาติที่ระดับเขี้ยวลากดิน
ถูกต้องครับ อ่า
มันจะทำให้คุณรู้เลยว่าคุณนะระดับอยู่ตรงไหนนะครับเพราะทุกวันนี้ระดับที่คุณได้รับเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ระดับที่แฟนมวยมอบให้คุณและโปรโมเตอร์ผลักดันเพื่อให้คุณเป็นฮีโร่ของชาวลาวนะครับถ้าคุณอยากรู้ว่าระดับของคุณของจริงของปลอมเดี๋ยวคุณมาอยู่ที่ค่ายใหญ่ๆอย่าง
ใช่
PK เนี่ยเดี๋ยวคุณรู้เลยนะครับ
ใช่ครับ
หรือว่าไปอยู่กับค่ายของทีมแมนนี่ซาตู
เมดิสดู
อันนี้คุณจะรู้เลยว่า
สอเดชพันธ์อะไรพวกนี้
ระดับของคุณจะอยู่ระดับไหนคุณจะรู้เลยนะครับสำหรับเพชรน้ำโขงและแฟนของเพชรน้ำโขงนะครับ ก็อย่าภาษาลาวอย่าด่ากันเด้อเขาว่าไงวะ <laughs>
<laughs>
อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องลาวนะครับเนาะ <laughs> มือนี่ผม tux muaythai ขอสำบายดีครับ
ผมครับ
สวัสดีครับ